บ้านเลขที่ สี่สิบหก ยามค่ำคืนของหมู่บ้านเล็กในหุบเขาเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้กระทบกันเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบของสิ่งลี้ลับ บ้านเก่าทรงไทยประยุกต์สองชั้นที่ตั้งอยู่นอกสุดของหมู่บ้าน กลายเป็นที่เล่าลือกันไม่เว้นแต่ละวัน เด็กในละแวกไม่กล้าเดินผ่านตอนค่ำ ผู้ใหญ่เล่ากันว่ามีบางสิ่งยังไม่ไปไหน บ้านเลขที่ สี่สิบหก มีคนตายยกครัวเมื่อสิบปีก่อน เสียงกระซิบจากป้าเมียนคนขายกับข้าว ดังแว่วในหูของเม หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ที่เพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพ เมไม่ใช่คนกลัวผี เธอเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์ที่นิยมเรื่องลึกลับและสยองขวัญ เธอเชื่อในตรรกะ วิทยาศาสตร์ และที่สำคัญคือ บ้านเลขที่ สี่สิบหก มีค่าเช่าถูกเกินห้ามใจ เธอย้ายเข้ามาอยู่เมื่อสามวันก่อน บ้านมีสภาพดีอย่างน่าประหลาด แม้จะถูกทิ้งไว้นาน ไม่มีร่องรอยทรุดโทรมหรือฝุ่นหนา เมย์ตั้งใจจะใช้ที่นี่เป็นแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายเรื่องใหม่ คืนแรกผ่านไปด้วยดี คืนที่สองเริ่มมีเสียงประหลาดในเวลาเกือบตีสาม คล้ายมีคนเดินลากเท้าไปมาในชั้นบน ทั้งที่เมย์อยู่บ้านคนเดียว เธอเปิดไฟทุกดวงขึ้นไปดู ว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่ที่ปลายทางเดินมีรูปถ่ายครอบครัวหนึ่งตั้งอยู่บนชั้นไม้ รูปขาวดำซีดจาง ชายหญิงวัยกลางคนและเด็กหญิงตัวเล็ก หน้าตาทั้งสามคนดูไม่ชัด ราวกับภาพถูกเบลอไว้ เธอแน่ใจว่าเมื่อวานไม่มีรูปนี้ เธอถามคนในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านนั่น อย่าสนลูก แค่เงาดำในบ้านนั่นก็ทำคนบ้าได้แล้ว ปาร้านฉ่ำพูดพลางสวดมนต์ คืนที่สามเริ่มมีเสียงกระซิบ เสียงผู้หญิงพูดว่า ช่วยฉัน ตามด้วยเสียงเด็กร้องไห้ เมย์จดบันทึกมันไว้ เธอคิดว่านี่คือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมี เธอเริ่มเขียนอย่างบ้าคลั่ง ทั้งวันทั้งคืน เธอไม่ได้ออกไปข้างนอกอีกเลย วันที่ห้า เมย์เริ่มฝันซ้ำๆว่าเธอยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำชั้นบน แล้วภาพสะท้อนค่อยๆหันหน้ามาหาเธอเอง ทั้งที่เธอไม่ขยับตัว กระจกในห้องน้ำนั้นแตกตอนเธอย้ายมา เธอจำได้ว่าเธอสั่งช่างให้มาเปลี่ยนใหม่ แต่เขาไม่เคยมา ไม่แม้แต่รับโทรศัพท์ คืนนั้นเมย์ลุกไปดูห้องน้ำอีกครั้ง กระจกยังอยู่ดี แต่เธอกลับไม่เห็นเงาตัวเอง เมย์เริ่มหวาดระแวงว่าเธอกำลังถูกบางอย่างหลอกหลอน เธอลองขุดค้นเอกสารเก่าๆที่ห้องเก็บของ ในนั้นมีแฟ้มบางๆเล่าประวัติบ้านหลังนี้ ครอบครัวเจ้าของเดิมประกอบด้วยสามคน พ่อ แม่ และลูกสาว ทุกท่านเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยตำรวจระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตายหมู่ แต่ในบันทึกหนึ่งที่แนบมาด้วย กลับเขียนด้วยลายมือแปลกๆว่า ฉันไม่อยากตาย ฉันไม่ใช่คนทำ ข้างล่างมีลายเซ็นที่หมึกแดงจาง ชื่อ เมธินีคำแก้ว เมตกใจ เพราะนั่นคือชื่อจริงของเธอ เธอไม่เคยได้ยินชื่อคนชื่อเดียวกับเธอมาก่อน และไม่เคยรู้ว่ามีใครในหมู่บ้านนี้เคยใช้ชื่อนี้ เธอเริ่มย้อนนึก เธอย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ใครแนะนำบ้านหลังนี้ ทำไมค่าเช่าถูกเกินจริง เธอเริ่มโทรหาญาติสนิท ไม่มีใครรับ ไม่มีใครแม้แต่ตอบแชท เธอเริ่มส่องกระจกอีกครั้ง และพบว่าไม่มีเงาของเธออีกเลย วันที่เจ็ด เมย์ไม่สามารถออกจากบ้านได้ ประตูทุกบานล็อกจากข้างใน หน้าต่างเหมือนถูกตอกตะปู มองไม่เห็นโลกภายนอก โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ ไฟยังเปิดได้ แต่เหมือนมีเพียงไฟจากโลกของคนตาย เธอเริ่มเขียนข้อความลงบนผนัง ฉันยังอยู่ ฉันไม่ตาย ฉันคือเมย์ แต่วันต่อมาข้อความทั้งหมดกลายเป็นลายมือของเด็ก เล่นกับหนูไหมคะ วันสุดท้าย เมย์มองตัวเองในกระจกอีกครั้ง คราวนี้มีคนอีกคนมองกลับมา ใบหน้าซีดเสียว ผมยาวยุ่งเหยิง ดวงตาขาวโพลน มันยิ้มให้เธอ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ชายหนุ่มชื่อธนาย้ายเข้ามาในบ้านเลขที่ สี่สิบหก เขาได้ค่าเช่าราคาถูกจากคนรู้จักในบริษัท เฮ้ย บ้านน่าอยู่ดีออก ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เขาพูดขณะวางกระเป๋าลงในห้องนั่งเล่น บนโต๊ะมีสมุดจดเล่มหนึ่งปิดอยู่ เขาเปิดมันออก หน้าสุดท้ายมีลายมือเขียนไว้ ถ้าใครได้อ่านข้อความนี้ แปลว่าฉันอาจไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว อย่าไว้ใจเงาในกระจก อย่าฟังเสียงเด็ก อย่าเขียนนิยายในบ้านหลังนี้ และที่สำคัญ เมธินีคำแก้ว ตายไปสิบปีก่อน ธนาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ในกระจกมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองเขาอยู่